สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะวันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2566 นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่ติดตามแอดมินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินแล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับ Top 11 ทุกๆคนด้วยนะครับผมรวมทั้งสายเงียบนะครับสายเงียบสายซุ่มนะทั้งหลายด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้แจ้งข่าวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมรายการโทเค็นฟรีนะครับมีเพียง3ท่านเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนะครับซึ่งแอดมินก็สรุปไปแล้วนะครับว่ามีท่านใดบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน ช่องของแอดมินนะครับช่องของช่อง YouTube ของแอดมินนะครับมันจะมี ชุมชนอยู่นะครับที่แอดมินไปโพสต์ไว้นะครับรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการ Top 11 เนี่ยนะครับ Top 11 Fan Win 2 Token Free นะครับ ให้ทุกท่านตรวจสอบรายชื่อนะครับตรวจสอบรายชื่อของท่านนะครับว่าที่ท่านไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับใต้คลิปนะฮะที่ใครยังไม่มีนะฮะที่ใครยังไม่มี นะครับ ที่เคยคอมเมนต์ไปแล้วตามกติกานะครับแอดมินดูจากวันที่คอมเมนต์นะครับวันที่ที่คอมเมนต์นะครับซึ่งแอดมินรวมรายชื่อมาได้แล้วจำนวน19ท่านนะครับ19ท่านนี้คือคนที่มีสิทธิ์ที่จะ โดนสุ่มจับรางวัลเพียงแค่3ท่านผู้โชคดีเพียง3ท่านเท่านั้นนะครับ นี่ครับทำการตรวจสอบถูกต้องไม่ถูกต้องก็ สามารถคอมเมนต์นะฮะตรวจสอบมาตรงนี้ได้นะครับความคิดเห็นตรงนี้นะครับคอมเมนต์มาว่า ท่าน ไป เข้าร่วมแล้วนะครับคอมเมนต์ไปแล้วแต่ไม่มีชื่อในนี้นะครับก็ให้แนบหลักฐานมาด้วยนะครับว่าท่านคอมเมนต์ไปวันไหนนะครับแอดมินจะดูจากคลิปนะฮะคลิปที่อยู่ในช่องของแอดมินนะครับมันจะมีคลิปวิดีโอนะครับวิดีโอที่แอดมินทำการ โทเค็นนะครับนี่ครับโทเค็นจะอยู่ประมาณ เนี่ยครับใครอยากได้โทเค็นฟรียกมือขึ้นนะครับจะ ลงไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ไปคอมเมนต์ก็มันก็จะสามารถตรวจสอบได้ดูจากวันที่นะครับเพราะว่าแอดมินก็ เล็งวันที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับ ใครจะเข้าตอนนี้ก็คือไม่ทันนะครับก็คือตัดไปแล้วแต่ว่าใครคนไหนที่เข้ามาในห่วงเวลาที่ทันเวลานะครับแต่ว่าไม่มีชื่อในรายชื่อที่19คนที่แอดมิน รวบรวมมานั้นนะครับให้แนบหลักฐานว่าท่านคอมเมนต์มาวันไหนนะครับแล้วมันจะโชว์ในนี้นะครับแอดมินสามารถตรวจสอบได้ว่าจริงหรือไม่จริงแอดมินจะดูตรงนี้แล้วกันนะครับผมก็จะตรวจสอบให้นะครับถ้าเกิดตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยแต่ว่าท่านสามารถอุทธรณ์ได้นะครับภายใน7วันนะครับเพื่อนๆก็สามารถอุทธรณ์กันเข้ามาได้นะครับผมแต่ถ้าถูกต้องแล้วก็ให้ คอมเมนต์โอเคมาหน่อยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ถูกต้องมาหน่อยลำดับที่เท่าไหร่คอมเมนต์ นะครับ1ถึง19นะครับมันจะมีลำดับ1ถึง19นะฮะ ถ้าดูตรงนี้นะครับมันก็จะมีลำดับ1ถึง19นะครับที่แอดมินลงไว้นะครับในชุมชนนี้1ถึง19นะครับตรวจสอบง่ายๆครับ ท่านก็บอกว่าลำดับ1โอเคครับนี่ครับ01 02จนถึงหมายเลข19นะครับ01กดโอเคครับก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับนี่มันมีคอมเมนต์อยู่ตรงนี้นะครับท่านจะคอมเมนต์มาว่าอะไรนะหมายเลขของท่าน01โอเคครับรับทราบโอเคประมาณนี้ก็ได้แอดมินจะได้รู้ว่า เพื่อนๆรับทราบแล้วนะครับนะก็จะเช็คไปตามนี้แหละนะครับส่วนคนที่ ไม่มีการคอมเมนต์ไม่มีการอะไรตอบกลับมาก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีชื่ออยู่ในนี้ก็คือมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์แล้วก็แอดมินจะทำการจับรางวัลวันที่8ตุลาคมนะครับวันอาทิตย์ที่8ตุลาคมนะครับ แอดมินจะจับนะฮะโดยแอดมินจะใช้โปรแกรมในการจับนะครับซึ่งโปรแกรมที่ใช้นะครับก็คือโปรแกรมนี้เลยนะครับ Spin the Wheel นะครับนี่ครับ Spin the Wheel จะมีหมายเลข1ถึงหมายเลข19อยู่ในนี้นะครับเป็นตัวแทนของหมายเลข ตรงนี้แหละนะครับหมายเลขตรงนี้นะครับเอาหมายเลขมาลงเลยนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับ Spin Wheel นะครับแอดมินดาวน์โหลดมามันโอเคอยู่นะ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับยัง ไม่ใช่ การสุ่มจริงๆนะครับเนี่ย เวลานะครับ spin แอดมินก็จะกด spin อย่างเงี้ยนะครับคนที่หนึ่งเลขที่ออก สมมุตินะฮะสมมุติ จึง จึงจึงเนี่ยครับมันจะออกแบบนี้ก็รับไปคนที่หนึ่งประมาณนี้ต่อไปคนที่สองอะไรประมาณนี้ครับก็จะสุ่มไปแบบนี้นะครับก็คือจะสุ่มให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ทำเป็นเขาเรียกอะไร ทำเป็นสดไปเลยนะครับไลฟ์สดไปเลยนะครับไลฟ์สดการสุ่มนะฮะไลฟ์สดการสุ่มโอเคนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนสบายใจได้นะครับเป็นการไลฟ์สดแน่นอนครับไลฟ์สดแน่นอนในวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์สดแจกนะครับโทเค็นฟรีไปนะครับ เอาละครับนั่นก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่แอดมินนะฮะนำมาให้เพื่อนๆได้มีส่วนร่วมนะครับเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอื่นๆอีกเดี๋ยวแอดมินจะ นำมานะลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับได้ร่วมเล่นด้วยกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับเป็น นัดที่6นัดสุดท้ายแล้วนัดที่21 22 23 24 25 26มี26นัดจริงไหม26นัดนะครับตอนนี้ก็แอดมินแข่งไปแล้วเมื่อเช้านะครับนัดที่22 22ขออภัยฮะ22แอดมินแข่งไปแล้วเหลืออีก23 24 25 26นะครับเหลืออีก4นัดเท่านั้นเองนะครับก็จะรู้แล้วล่ะว่าใครจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์นะครับส่วนของแอดมินก็ยังพอมีลุ้นครับเพราะว่า ทีมของแอดมินนะครับต้องชิงอันดับหนึ่งกันกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทีมจ่าฝูงครับในนัดนู่นเลยครับนัดเกือบสุดท้ายมั้งนะครับนี่ครับต้องเจอกันเองครับอันดับ1อันดับ2ต้องเจอกันเองครับทีมแอดมินอยู่อันดับ2ส่วนทีมของเพื่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนท์นะครับทีมนี้เขาอยู่อันดับ1นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนท์ โคจรมาเจอกันเองในนัดนี้นะครับนัดรองสุดท้ายนะครับก็มันแน่ๆครับนัดนี้นะครับ คือจริงๆแล้วสถานการณ์ต้องบอกว่าแอดมินตามอยู่นะแอดมินมี56นะครับของเพื่อนเขามี59นะครับทีนี้แต่ว่าถ้าเกิดแอดมินชนะจะมี59แต้มเท่ากันและประตูได้เสียดูครับเบียดนิดๆครับ86กับ82ลุ้นมันแน่ๆครับแต่ถ้าแอดมินแพ้ก็แชมป์ก็จะตกเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนท์ไปนะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ลุ้นสุดๆแล้วก็พลาดไม่ได้สุดๆนะครับในอีกนัดอีก3นัดนะครับนัดนี้ นัดที่22 23 24นะครับ25นัดที่25ครับนัดที่25เจอกันแน่ๆครับนัดรองสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนท์ครับ ก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกับแอดมินด้วยเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนท์ก็เป็นเพื่อนกันนะครับเจ้าของทีมก็เป็น คุณน่าจะเป็นคนไทยนะครับนี่ครับเป็นต่อนะครับเป็นต่อ10ทิศนะฮะคุณเป็นต่อนะครับก็เป็นเพื่อนในเกมของแอดมินด้วยนะครับเป็นเพื่อนกันสนุกสนานกันครับก็ลุ้นกันไปนะครับใครจะได้แชมป์หรือไม่ได้แอดมินจะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็ขอให้แบบเพื่อนๆมาเชียร์แล้วกันวันนั้นนะครับก็นะฮะเล่นกันสนุกๆนะครับผมได้แชมป์ไม่ได้แชมป์อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่าที่แน่ๆผู้เล่นดาวซันโวครับโอ้โหแรดฟอร์ดมาแรงมากนะครับไม่เหมือนชีวิตจริงนะฮะชีวิตจริงโคตรบอดเลยฮะ นะแรดฟอร์ดครับกดไปแล้ว35ประตูในลีกครับนี่ครับแรดฟอร์ดก็ยังนำเป็นดาวซันโวอยู่มีโอกาสที่จะได้รางวัลดาวซันโวแล้วก็ได้ทักษะการยิงเพิ่มจบสกอร์เพิ่มขึ้นไปอีกนะคนที่ชนะนะครับคนที่ ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับก็คือจะได้รางวัลด้วยก็คือมีการ จบสกอร์30นะครับนะทักษะการจบสกอร์เพิ่มอีก30ซึ่งตอนนี้ทักษะการจบสกอร์ของแรดฟอร์ดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก287นะครับถ้าได้เพิ่มขึ้นมาอีก30ก็คงดีเช่นกันนะครับผมก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อไปจริงๆแอดมินอยากจะให้มี รางวัลให้กับคนที่จ่ายบอลยอดเยี่ยมจ่ายบอลสูงสุดด้วยนะครับพวกแอสซิสต์เนี่ยน่าจะมีรางวัลให้แต่ก็ตัวเกมก็ไม่ได้ทำมานะครับ แล้วก็ในส่วนของเรตติ้งเนี่ยแอดมินอยากให้ ในรางวัลในทักษะของ อะไรก็ได้ครับที่เป็นที่เขาเรียกว่า อาจจะเป็นความแข็งแกร่งหรือเปล่าความฟิตก็ได้ครับที่มันสามารถทุกคนได้นะที่ทุกคนสามารถมีได้นะครับอาจจะเป็น ในเรื่องของ ความฟิตหรือพลิกแพลงอะไรเงี้ยหรือเติมเกมรุกหรือความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะครับควรจะได้รางวัลบ้างนะครับหรือแม้แต่คนช่วยทำประตูเนี่ยครับทักษะในการจ่ายบอลควรจะได้นะครับสัก 30% อะไรเงี้ยเมื่อจบฤดูกาลใคร มีช่วยทำประตูสูงสุดเนี่ยควรจะได้รางวัลนะครับตรงนี้ก็ ฝากนะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวแอดมินจะลองไปโพสต์ลงในกลุ่มของ Top 11 ที่เขาเป็น Instagram นะครับมันมี Instagram ของ Top 11 อยู่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะไปลองโพสต์ในนั้นดูนะครับไม่ทราบว่าเขาจะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับนี่เป็นข้อเสนอนะครับ เอาละนะครับในช่วงของ Top 11 วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอในเรื่องของการเตรียมทีมนะครับสำหรับฤดูกาลถัดไปนะครับเพื่อนๆก็ นะเข้าสู่ช่วงท้ายแน่นอนมันจะมีตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของการเตรียมทีมที่เราต้องมาดูมาจัดการ เผื่ออนาคตข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่าที่แน่ๆคือถ้าเราจบอันดับ 1-8 นะครับเราจะได้เลื่อนขึ้นไปเล่นในระดับที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนเรายังอ่อนนะครับทีมเราก็ยังอ่อนดาวของเราจะหายไปประมาณ1ดาวนะครับหรือประมาณ 20% นะครับตามกติกาอยู่แล้วนะครับในการเลื่อนชั้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูเลยนะครับดูคร่าวๆตรงนี้เราก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า ดาวตรงจุดไหนมันจะลดลงไปแล้วก็เราควรจะเสริมทีมนะฮะในจุดไหนน่าจะรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของตลาดการซื้อขายครับช่วงนี้มันจะมีช่วงของการต่อรองนักเตะนะครับซึ่งคุณภาพของนักเตะนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 99% นะครับนะไล่ลงไปจนถึงคุณภาพที่ต่ำที่สุดนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณภาพสูงสุดเราก็น่าจะเอามาเสริมทีมในจุดที่มันมีความจำเป็นต้องเสริมเราคำนวณดูแล้วแหละว่า ฤดูกาลนี้เขาเหลือ5ดาวฤดูกาลต่อไปนะครับเราเลื่อนชั้นขึ้นไปใน เลเวลที่สูงขึ้นดาวมันต้องหายไป1ก็ต้องเหลือ4ดาวเพราะฉะนั้นเรามาซื้อพวกนี้คุ้มกว่า ทำไมถึงบอกว่าคุ้มกว่าเพราะว่ามันราคาถูกครับอยู่ที่7โทเค็นเองแล้วก็ในฤดูกาลหน้านะครับดาวหายไป1ดาวก็จะเหลือ5ดาวนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ นะฮะในการเสริมทีมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ในส่วนถ้าเกิดเราไม่ซื้อตอนนี้เราเล็งๆไว้ก็ได้ครับว่าเราจะเสริมตำแหน่งไหนแต่ว่าพอปิดฤดูกาลแล้วเราค่อยไปประมูลก็ได้ครับประมูลนะฮะการประมูลเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือดาวมันจะไม่ลดใช่ไหมครับพอเราไปประมูลตอนต้นฤดูกาลดาวมันไม่ลดนะครับ อย่างเช่นนัดที่1นัดที่2ของถ้วยคัพนะฮะมันจะมีรายการแข่งถ้วยคัพเพื่อนๆก็ประมูลช่วงนั้นก็ได้นะครับหรือไปประมูลหลังจากผ่านไปแล้วสัก1อาทิตย์นะฮะเปิดฤดูกาลในลีกไปแล้วสัก1อาทิตย์นะครับเพื่อนๆก็ค่อยประมูลก็ได้ราคามันจะเบาลงนะครับหรืออีกแนวทางหนึ่งชัวร์ๆเลยก็คือเตรียมโทเค็นไว้ซื้อตรงนี้นะครับก็คือ39โทเค็นเป็นต้นไปจนถึง89โทเค็นนะครับเพื่อนๆก็นำมาเสริมทีมได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ช่วยด้วยนะครับ ผู้ช่วยก็มีส่วนในเกี่ยวข้องนะครับ ผู้ช่วยก็จะพยายามไปหานักเตะ เพื่อมาเสริมจุดอ่อนในทีมของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถเตรียมทีมไว้สู้กับทีมใหญ่ๆ ในฤดูกาลหน้าได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ตั้งต้นเลย เราจะได้เตรียมทีมของเรานะครับอ่ะอันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับ ในเรื่องของสมาพันธ์นะครับ สมาพันธ์เนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราแข่งสมาพันธ์นะครับ พอเราได้เลื่อนระดับขึ้นไปเล่นในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เราจะยิ่งได้ของรางวัลเยอะขึ้นนะครับ ของรางวัลที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะมีตั้งแต่ถ้วย บรอนซ์ไปจนถึงถ้วย Ultimate นะครับ ยิ่งถ้าเป็นถ้วย Ultimate นะครับ รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่4เนี่ยครับจะได้เยอะมากโทเค็นเนี่ยจะได้เยอะมาก จะอยู่ที่ประมาณ 47 นะครับ 31ถึง47 นะครับสำหรับโทเค็นโทเค็นตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับ ก็คือในฤดูกาลหนึ่งมันจะเล่น 4 ทัวร์นาเมนต์นะครับ ในฤดูกาลหนึ่งมันจะเล่น 4 ทัวร์นาเมนต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาอยู่ในระดับสมมุติแอดมินอยู่แพลทินัมตอนเนี้ยนะครับ จบอันดับ 4 เราก็ได้ทัวร์นาเมนต์ละ 10 โทเค็นนะครับนะฮะมันก็จะไปช่วยในการเอาไปซื้อนักเตะมาเสริมทีมได้นะครับ อันนี้ในส่วนของสมาพันธ์ใครที่ยังไม่มีสมาพันธ์ก็สามารถนะครับไปค้นหาสมาพันธ์กันได้นะครับ ส่วนสมาพันธ์ของแอดมินนะครับเราต้องบอกว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับ เกาะกลุ่มกันอยู่ที่ 5-6 ถึง 7 ดาวอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าช่วยกันดีนะครับเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยแต่ละคนนะครับ ก็ช่วยกันดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจบในลำดับที่ 40 นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลดชั้นนะครับ ไม่ได้ลดชั้นแต่อย่างใดก็ได้เล่นต่อในถ้วยแพลทินัมต่อไปนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Top Eleven ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้แอดมินทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นไหนนะครับ สงสัยเกี่ยวกับประเด็นไหนอยากให้แอดมินทำคลิปก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ ถ้าเป็น สิ่งที่แอดมินสามารถทำให้เพื่อนๆได้แอดมินจะทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าคลิปอันไหนที่มันต้องใช้เวลาแอดมินก็จะขอทำการบ้านแล้วก็กลับมาทำให้เพื่อนๆได้ชมทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ส่วน เรื่องแผนนะครับ เดี๋ยวแอดมินกำลังเตรียมนะครับ แผนการเล่นต่างๆแอดมินกำลังเตรียมข้อมูลนะครับ ว่าแผนการเล่นแบบไหนมันดียังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงแอดมินจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีครับ